าละอองเอกค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ที่มาส่งมอบกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณจากใจจริง เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ AI ได้ผลักดัน แล้วก็ที่ประดับศิลป์ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงนี้ค่ะ ขอบคุณคุณครูกิติมาวิวา ขอบคุณคุณ ทักทายค่ะ ทำหน้าที่ของเราตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เกี่ยวก้อยกันไปจับไม้จับมือกันไป ขอบคุณสำหรับไป ถ้าไปยังไม่ถึงบ้านใครก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ จดไว้อยู่บางครั้งอาจจะไป ไม่ได้ ก็ พยายามทำหน้าที่ของคุณยุพาละอองเอก ขอบคุณคุณวรรณาคอฟขอบคุณคุณศศินันท์ผาสุข ขอบคุณน้องไดอารี่สีม่วง ขอบคุณคุณมงคลสอนพละ ขอบคุณคุณสมพตัวเองไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรซะอย่างนั้น ก็นอกจากว่าคำว่าขอบคุณ ที่ส่งมอบแม่วรรณาคอฟ รู้สึกว่าเวลาคุณแม่ ลงคลิปหรือว่า พูดในไลฟ์สดส่วนจันทวังค่ะ สุมารีค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจที่มีให้กันตรงนี้ค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะ คุณวรรณาคอฟค่ะ เวลาทำอะไรก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนขอบคุณนะคะ คุณยุพาธรรมรีนขอบคุณค่ะ คุณยุพาธรรมรีนขอบคุณที่แวะมาค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณประยูนลาภโพชัย อะไรนะเทอร์มินอลเหรอ ปลา อะไรนะ ตัวอะไรนะ ดุกดิกดุกดิก เขาชอบเดินด้วยค่ะ น้องจะใช้โทรศัพท์ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณหัวใจที่ส่งมอบให้จากน้องออนุมา ขอบคุณค่ะ คุณยุพา ละอองเอก สวัสดีเจ้าของห้องและทุกคนในห้องด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ขอให้ผ่านไวๆจ้า ขอบคุณมากค่ะ น้องศศินันท์ผาสุขขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ก็ สุคุณสมพรวงศา แล้วก็คุณมงคลนะคะ คุณมงคลสอนพละค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะดวงเดือนบ้านบึงอ้อนฤมลสวัสดีจ้าสู้ๆนะคะค่ะ ดวงเดือนบ้านบึงอ้อสวัสดีน้องนฤมลนะคะค่ะ ขอบคุณเราทำงานตรงนี้กำลังใจนั้นสำคัญที่สุดค่ะ ขอโทษนะคะ ให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่ ส่งมอบกำลังใจตรงนี้ให้ ขอบคุณหัวใจก็ทำ หน้าที่ของเราตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณมากๆค่ะวันนาคอฟขอตัวก่อนนะครับค่ะขอบคุณนะคะอันผาสุขทักทายจ้าคุณวรรณา ค่ะ คุณสุมารีสาวหัวตะพานอาหารจานด่วนสวัสดีครูอ้อคนสวยด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ รอกำลังใจจากเพื่อนๆก็ นี่ค่ะ ไม่มีครบทุกบ้านในแต่ละวันค่ะก็จะพยายาม ไปให้ครบ ทุกคนค่ะ ก็รอหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ยังไปจด ขอบคุณคุณครูกิติมาขอบคุณคุณสุมารีสาวหัวตะพานอาหารจานด่วนขอบคุณคุณบุญลายยุทธิมงคลขอบคุณคุณดวงเดือนผักช่วยดัน ให้ทุกคน ประสบผลสำเร็จคนที่ผ่าน stream ไปแล้วก็ขอให้ AI ดันโฆษณานาคอฟขอบคุณคุณยุพาธรรมรีนขอบคุณคุณมงคลขอบคุณคุณ สมพรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ทองม้วนทองม้วน ทองม้วนค่ะ ประมาณนั้นนี่ก็ ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่ง ถ้าเราบอกให้เขาลบแล้วเขาไม่ลบเราก็ลบเองค่ะกดลบเองไปเลยนั่นน่ะได้ค่ะ วรรณาคอฟสวัสดีค่ะขอบคุณคุณแม่วรรณาค่ะ คุณ ครูกิติมา วิวาก็ผ่านแล้วแล้วก็คุณสุมารีสาวหัว ขอบคุณคุณครูกิติมา ขอบคุณคุณสุมารีสาวหัวตะพานอาหารจานด่วนขอบคุณคุณบุญลายยุทธิมงคลขอบคุณคุณดวงเดือนตัวเองไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรซะอย่างนั้น ก็นอกจากว่าคำว่าขอบคุณ ที่ส่งมอบที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ น้องออนอุมามูลปาค่ะ ขอบคุณนะคะน้องนฤมลสวงเดือนบ้านบึงอ้อนะคะ วันนาครอบค่ะ ค้างห้องเข้ามาเป็นบ้าบ้านบึงอ้อ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ คุณเจ้าคุณเราลบเองทันทีเลยได้เพียงแต่ว่าเพื่อนคนที่เขาส่งเขาก็จะตกห้องไลฟ์เราไปเลย15 นาทีเพราะว่าดวงเดือนบ้านบึงอ้อ นฤมลสวัสดีจ้าสู้ๆนะคะค่ะ ดวงเดือนบ้านบึงอ้อสวัสดีน้องนฤมลนะคะค่ะ ขอบคุณแม่วรรณาคอฟ รู้สึกว่าเวลาคุณแม่ ลงคลิปหรือว่า พูดในไลฟ์สดไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ <laughs> ผ่านได้เหมือนกัน แต่ดูแล้วมันได้มันช้าน่าจะไม่ทันเวลาเราไปแบบเร็วๆ เขาเรียกอะไรนะแถวไปกินอาหารแถว เลยไปอีกหน่อย เลยขึ้นไปแต่ตรง ก็ค่ะนั้นตรงนั้นทำให้หักแต้มหักคะแนนไปได้กดไลค์กดหัวใจให้กันพอค่ะสติกเกอร์ตัวใหญ่ๆกับตัวเลขไม่เอาค่ะก็คุณยุพาละอองเอกค่ะขอบคุณมากๆเลยที่มาส่งมอบกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณจากใจจริง ค่ะคุณยุพาละอองเอกศศินันท์ผาสุขสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงนี้นะคะไม่ว่าจะมาโปรไฟล์ไหนก็จำได้ค่ะจำได้ไม่เคยลืมค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจที่เสี่ยงมองว่ามีปลาไว้ในนั้น ค่ะขอบคุณ ก็เป็น ความรู้ไม่เคยไปเลยค่ะไป ไม่เคยไป นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจที่มอบให้กันตรงนี้ก็ค่อยๆศึกษาไปค่ะน่าทุกคนก็น่าจะศึกษากฎไม่อ้วนเที่ยวนี้ก็ไม่รู้จะไปอ้วนตรงไหน <laughs> ถือว่าจะผอม วิ่งเข้าออกบ้านนู้นบ้านนี้กว่าจะประสบความสำเร็จก็คงจะ ไดอารี่สีม่วง <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับน้อง ไดอารี่สีม่วงนะคะค่ะจับไม้จับมือเกี่ยวก้อยกันไปกับน้องสุมารีสาวหัวตะพานอาหารจานด่วน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ที่ให้โอกาสตรงนี้ได้มา พูดคุยกับเพื่อนๆตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะเปลี่ยนวันจันทวังค่ะสุมารีค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงนี้ บางแสน เสร็จก็เลยไปนู่นเลย ไป เลยพัทยาไป บ้านบึงอ้อ ขอบคุณคุณออนุมามูลปา ขอบคุณ คุณเบญจพลเบญจจินดา ขอบคุณคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณประยูนลาภโพชัย เย่น้องนก ชื่อเรียกถูกแล้ว <laughs> จ้า น้องประดับศิลป์เดชราม รู้ได้แต้มได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว น้องดวงเดือนบ้านบึงอ้อเป็น กำลังใจให้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามใครไม่ครบก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เราก็พยายามทำงานเรารองกั้นแก้วขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนงยาวขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ คุณประยูน ลาภโพชัย นี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะกำลังใจที่มีให้กันตรงนั้นสำคัญเสมอขอบคุณคุณดวงเดือนบ้านบึงอ้อ ขอบคุณ ใครที่ขอบคุณคุณมงคลขอบคุณคุณสมพร ขอบคุณคุณยุพาขอบคุณคุณพอสขอบคุณคุณบุญลาย